เจ เค โน ขอนำเสนอบ้านสวยๆ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เนื้อที่ขนาด แปดสิบ ตารางวาค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ สร้างมาแล้ว ห้า ปีค่ะทุกท่าน ปรับลดราคาด้วยนะคะ มาในราคาพิเศษค่ะ ปรับลดราคาเป็นโปรโมชั่นกันเลยนะคะ อยู่ที่บ้านดงหนองโพ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ แปลงนี้นะคะ จากเดิมราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ลดทันทีค่ะ เป็นโปรโมชั่นให้นะคะ เหลือ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ลดราคาให้แค่นั้นไม่พอค่ะทุกท่าน แถมตู้เสื้อผ้าให้ด้วย แถมตู้โชว์ โซฟา โต๊ะแป้งจากอินเด็กซ์นะคะ แถมแอร์สองตัวค่ะ แถมเครื่องกรองน้ำหนึ่งตัวและกล้องวงจรปิดให้อีก สี่ตัวเลยค่ะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำใหญ่นะคะ มีอ่างกุชชี่ด้วยค่ะทุกท่าน น้ำวนหนึ่งอ่างนะคะ มีห้องโถงกว้างๆค่ะ มีห้องครัวหลังบ้านและต่อเติมหลังคาแล้วด้วยนะคะ โรงจอดรถกว้างๆค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศูนย์อุดร เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากแยกบ้านเลื่อม ห้าจุดแปด กิโลเมตร ห่างจากโลตัสรังสีนา แปด กิโลเมตรนะคะ มีบริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อค่ะทุกท่าน สนใจโทรคุยปรึกษาเพิ่มเติม โทรนัดชมแปลงจริงไปตรวจสอบสภาพแวดล้อมและเอกสารให้ชัดเจนด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เจ เค โน เพียงแค่นำเสนอให้ชมเบื้องต้นตามที่ผู้ขายลงไว้เท่านั้น สวัสดีค่ะ